ท่านใหม่เตือนการแก้ไขหรือยกเลิกม.112 คือก้าวแรกล้มล้างการปกครองและสถาบัน ถ้าไม่เชื่อผมแล้วจะผิดหวัง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อเพจ Facebook จุลเจิมยุคนของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนหรือท่านใหม่โพสต์ข้อความระบุว่าการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 มันคือก้าวแรกของการล้มล้างการปกครองและสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าไม่เชื่อผมแล้วจะผิดหวังนะครับ ขณะเดียวกันนายอานนท์นำพาทนายความและแกนนำกลุ่มราษฎรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าตอนอยู่ในคุกน้องๆที่ติดด้วยกันเคยถามผมว่าพวกเราจะได้ออกไหมผมตอบไปว่าถ้าคุณมั่นใจในพี่น้องและเพื่อนๆของพวกเราข้างนอกว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งพวกเราเราได้ออกแน่นอนผมมั่นใจในทุกคนกินให้อิ่มนอนให้หลับอ่านหนังสือออกกำลังกายให้แข็งแรงออกไปจะได้ร่วมสู้กับคนข้างนอกต่อตอนนี้กำลังอาบน้ำออกไปเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งที่มั่นใจที่สุดในชีวิตว่าประเทศนี้เปลี่ยนแปลงแน่และจะจบในรุ่นเราอย่างแน่นอนเราลองมาฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าคำคมคำปลอบใจหรือยากล่อมประสาทกันแน่ความคิดเห็นนี้บอกว่าก้าวแรกล้มล้างสถาบันแล้วก้าวที่สองล่ะเป็นไงถามหน่อยใครจะกล้าล้มถ้าสถาบันดีจริงยังเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยท่านใหม่อย่ากังวลเกินเหตุทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่มีใครกล้าล้มสถาบันได้หรอกนะครับเชื่อผมสิมีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่าถ้ามีคนแบบคุณเยอะๆนี่แหละล้มแน่ได้ข้อมูลซ้ำๆมาตลอดนับปีจนปลูกฝังเป็นอุดมการณ์เราก็คนหนึ่งที่ได้ข้อมูลข่าวซุบซิบนินทาจนเชื่อว่าจริงแต่ผ่านมาหลายสิบปีข่าวลือหลายอย่างไม่ได้เป็นแบบที่เรารับฟังมาเลยเลิกเชื่อความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าปล่อยให้มีการใส่ร้ายอยู่แบบนี้สถาบันดีแค่ไหนก็ล้มได้โจรมันปล้นคงไม่เกี่ยงว่าดีไม่ดีหรอกความคิดเห็นนี้บอกว่าขอพระองค์ท่านเห็นใจทุกๆคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์สถาบันแล้วติดคุกเชื่อว่าคนไทยมีความบริสุทธิ์ใจที่จะดำรงรักษาสถาบันกษัตริย์ไม่มีใครคิดบ่อนทำลายหรือมีจิตใจอาฆาตมาตร้ายแต่อย่างใดอยากให้ท่านเมตตาประชาชนลูกหลานคนเห็นต่างที่อยู่ในคุกให้ลดโทษให้เบาลงหรือปล่อยตัวออกจากคุกนักการเมืองสามารถพูดวิจารณ์เรื่องสถาบันเฉพาะในรัฐสภานักการเมืองที่หาเสียงกันเรื่องมาตรา 112 เสรีพิสุทธิ์พูดมีเหตุมีผลเรื่องนี้ที่สุดมีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่าพูดวิพากษ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีใครติดคุกไม่เชื่อถามปิยบุตรดูแต่หมิ่นด่าเย้ยหยันนี่หรือวิพากษ์โดยสุจริตแถมใช้เด็กไม่บรรลุนิติภาวะมาหมิ่นเพื่อเกิดประเด็นในกระบวนยุติธรรมแถมทำซ้ำๆคุณคงอายุไม่น้อยคิดเองไหมครับว่าขบวนการนี้ต้องการอะไร คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Manager ออนไลน์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ